สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนหนูไม่หยิ่งค่ะ โบว์ เมลดาพูดแล้ว หลังดราม่า อาเล็กธีรเดช แฟนคลับขอจับมือ แต่บอกมือเปียก จากกรณีกระแสดราม่าเมื่อโลกออนไลน์ได้ออกมาโพสต์คลิปของหนุ่มอเล็ก หลังจากจบงานอีเวนต์ โดยอเล็กกำลังเดินและมีการ์ดและผู้ดูแลรุมล้อม ซึ่งคนในคลิปมีการพูดว่าขอจับมือหน่อย แต่หนุ่มอเล็กไม่ยื่นให้จับ และบอกว่ามือเปียก ซึ่งทางเจ้าของคลิปนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า เอฟ ซี ขอจับมือ แต่มือเปียกจ้า ดังมาก ดูพี่แจ็คสันหวังดังระดับโลกขนาดนั้น ยังไม่เคยถือตัว แต่ล่าสุดแฟนสาวอย่างสาวโบว์ เมลดาได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่าของแฟนหนุ่มอาเล็กธีรเดช โดยเธอได้เผยว่าเหตุผลที่อเล็กไม่จับมือแฟนคลับ เพราะตอนนั้นแฟนหนุ่มมือเปียกอยู่ พร้อมยืนยันหวานใจไม่ได้หยิ่ง เชื่อถ้าสะดวกอาเล็กจับมือทุกคนอยู่แล้ว ลั่นถ้าอาเล็กหยิ่งในวงการ คงไม่มีใครใจดีแล้วจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ